มาดูจุดชมวิวนะครับ ของวัดผาตากเสื้อนะครับ จุดนี้เป็นจุดชมวิวที่สวยงามนะครับ เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์นะครับของวัดผาตากเสื้อนะครับ จะต้องเดินให้ดี <laughs> เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะล้มนะครับ อยู่จุดนี้นะครับ เราจะเห็นวิวสวยงามมากนะครับ อันนี้ก็จะเป็นจุดยืนถ่ายรูปนะครับ ตรงนี้หลายๆคนมาก็จะมาเก็บภาพมุมสวยๆนะครับ ตรงนี้ เดินขึ้นมาอีกนะครับ เราก็จะเห็นวิวสวยๆนะครับ ของแม่น้ำโขง แล้วก็ฝั่งของประเทศลาว สวยงามครับมุมนี้ อันนี้คือวัดผาตากเสื้อครับ มีมุมสวยๆนะครับ ให้ถ่ายรูปให้เช็คอินนะครับ มองไปไกลๆนะครับ เราจะเห็นนะครับ หาดทรายสีขาวนะครับ อ่า นั่นน่าจะเป็นปากโสมนะครับ เห็นเขาบอกเขาเปิดหาดนะครับ ซึ่งไม่จำเป็นต้องไปถึงทะเลนะครับ อยู่ที่แม่น้ำโขงนะครับ ก็จะมีหาดทรายสวยๆนะครับ ให้เล่นนะครับ แต่ช่วงนี้อากาศจะร้อนหน่อยนะครับ